บาสยามเย็นที่บีโปพาต้า
เหมือนเดิมครับท่านมาแล้ว ถึงแล้วฮะบีโปพาต้า กับบาสยามเย็นเจ๊นาง โอ้คนเริ่มมากันแล้ว ฝนตก ตกหนักด้วยสิเพิ่งหยุดพอดีเลยเวลาเล่น ดีนะเลื่อนเวลาก่อน นี่แหละฮะ เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในแล้วไปดูก่อนว่ามีใครมาบ้างหรือยังนะ เข้าไปดูกันข้างในเลยครับ
เข้ามาถึงในสนามเขาเริ่มเล่นกันแล้วครับมากันครบ10คนก็ใส่กันก่อนเลยอย่างที่เห็นไปตะกี้แล้วครับคือข้างนอกฝนมันตก ตกหนักไปตอนนี้ก็คือตอนที่ผมมาถึงเนี่ยฝนยังไม่หยุดนะแต่เริ่มหยุดหน่อยๆนี่แหละครับ
คนก็เริ่มมากันแล้วครับแต่ว่ายังมากันไม่เยอะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน น่าจะกำลังทยอยกันมาฝนมันตก เดี๋ยวเจอกัน
วันนี้เท่าที่ดูทรงแล้วก็คงจะไม่มากันหลายคนครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปฝนตกนี่แหละก็คงไม่สะดวกมากัน ไม่เป็นไรนี่ก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะครับก็ใช้ได้อยู่ถือว่าพอโอเค จาก ตอนแรกอ่ะ คือเซตกลุ่มพวกเนี้ยเขาจะเป็นแบบว่าให้ลงชื่อกันก่อนว่าใครมาได้บ้างไม่ได้บ้างจะได้ซาวเสียงกันเพราะว่าโดยปกติเราจะเริ่มเล่นกัน 5:30 ถึง 2 ทุ่ม แต่พอลงชื่อแล้วดูแล้วไม่เยอะมากเท่าไหร่วันนี้ก็เลย ลดไปเหลือ 6 โมงถึง 2 ทุ่มเล่นแค่2 ชั่วโมงพอไม่งั้นเดี๋ยวน่วมจ้า เรามาเจอวันนี้ฝนตกอีกแน่น้อยก็ลงมาเดิมอีก หน่อยหนึ่งโอเคแต่ก็โอเคอยู่ครับพอเล่นสนุกสนุกกัน ก็เล่นกันแบบชิลๆเบาๆเล่นไม่ตึงมือเล่นแบบคลายเครียดกันนะครับเล่นแบบบาสยามเย็นไงล่ะจ้าเขาก็เล่นกันอย่างนี้ทั้งนั้นไม่ใช่หรอ ไม่ได้เล่นเอาถ้วยนี่นา <laughs> ที่นี่ สำหรับเซตกลุ่มนี้นะครับก็จะเล่นกันแบบว่า แพ้ออกทั้งคู่เลยเอ้ยแพ้ชนะไม่นับคือจบเกมปุ๊บก็ออกหมดเลยแล้วก็เปลี่ยนเป็นเซตใหม่มาเลย อย่างนี้แหละบันเทิงบันเทิงเกมมันจะได้เร็วๆแล้วก็ได้เล่นกันเยอะๆหน่อย ประมาณนั้นนะครับ เท่าที่ดูเหมือนวันนี้จะฝนตกทั้งคืนเลยอ่ะมันจะแบบตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดอย่างเงี้ยแหละครับ ก็ กลัวเป็นหวัดจังเลยอ่ะ <laughs> โอ้วันนี้มัน cheat day ไงล่ะฮะ ไม่อยากตากฝนเลย นั่นสิไม่เป็นไรเล่นไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน วันนี้ก็จะ ต้องขอต้อนรับน้องจอนกับน้องโอ๊ตกลับมารันวงการแล้วนะครับหายหน้าหายตาไปวีค2วีคได้มั้ง ติดภารกิจ <laughs> มันกลับมาแล้วครับท่าน ในสนามมีตัวใหญ่หน่อย บันเทิงจากบันเทิง นี่แหละ บรรยากาศก็จะเล่นกันไปเฮฮากันไปอย่างเงี้ยแหละครับ เกมมันจะค่อนข้างเร็วหน่อยเพราะคนมันน้อยเดี๋ยววันนี้ผมก็เล่นนะเล่นไปค่อนข้างเยอะแต่ก็นุ่มๆแล้วเหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปแข่งไปอะไรมาด้วยก็ วันนี้กะว่าจะมาเบาๆ ไม่เบาอีกแล้วก็วิ่งเยอะเหมือนกันครับสนุกดีครับเฮฮา ใส่ไปตอน2เกมแรกไปหมดเกลี้ยงหมดก๊อกแล้วด้วยเลย แต่ก็เนื่องจากคนน้อยไงมันต้องคอยสลับเล่นตลอด จริงๆปกติผมจะเล่นแค่2เกมแล้วผมก็จะพอแล้วครับ สไตล์เดียวกันกับพวกผู้ใหญ่ <laughs> แต่ว่านี่อย่างวันนี้พี่หนุ่ยมาพี่หนุ่ยเขาฟิตครับเขาก็เล่นหลายเกมอยู่เอาเรื่องอยู่ครับพี่ต๋องด้วย นี่แหละบันเทิงกันจ้า ก็ดีนะมาเล่นแบบ จังหวะอย่างนี้ผมได้ฝึก จังหวะที่มันไอ้พวกสเต็ปขาอะไรที่มันหายไปไม่ได้ใช้งานมานาน <laughs> เลยรื้อของหน่อย เพลินๆดีครับ พอพวกน้องๆมาถึงคำแรกที่มันถามเลยวันนี้มีใครกินบ้าง cheat day ไงล่ะจ๊ะ คลิปช่วงท่อนนี้ต้องขอบคุณพี่วิทย์ด้วยนะครับพี่วิทย์ถ่ายไว้ให้ ลองเปลี่ยนมุมกล้องเปลี่ยนอะไรดู พี่วิทย์ถ่ายไว้ให้แล้วเราก็เลยมีรูปกับเขาไงล่ะจ๊ะแต่นี่คือเป็นเกมท้ายๆแล้วนะครับเดี๋ยวจะออกไป cheat day กันแล้ว <laughs> บันเทิงกันครับ ผมว่ามุมนี้มันก็โอเคอะ แต่ว่าเดี๋ยวไว้ตั้งกล้องเลยดีกว่า ตั้งกล้องแล้วไอ้นี่เลยมันจะได้แบบ แต่มันต้องแบ่งสองมุมเนอะ พอซูมไปอีกฝั่งหนึ่งมันจะมองไม่เห็นไงมัน ไม่หล่อนะ แต่ว่ามันก็ได้เห็นเราไง <laughs> วันนี้ก็เหมือนเดิมครับก็เดี๋ยวเสร็จจาก เนี่ยจบเกมนี้เคลียร์อะไรกันเรียบร้อยก็ ร้านเดิมครับอุดมเจริญผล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  <laughs> ที่เดิมถิ่นเราฮะ ตั้งโต๊ะ ซึ่งดูทรงแล้ว ผมมาคนแรกผมก็ต้องออกคนแรกสินะ ออกไปตั้งโต๊ะไงล่ะจ๊ะ ให้น้องๆมาเล่นเบิร์นกันให้เรียบร้อยไปก่อน คลายเส้นให้เรียบร้อยก่อน พรุ่งนี้จริงๆมีบาสเช้าที่สตรีมหาพฤกษ์แต่ผมดูแล้วผมคงไม่ได้ไปครับ ฝนมันตกไงไม่รู้ เขาจะเล่นไม่เล่นยังไงจะสนามจะเล่นได้ไหมเงี้ยแต่ผมว่าผมไม่ไปดีกว่า ก็เลยว่า จะเป็นวันพักผ่อนหนึ่งวันเต็มๆดีกว่า แต่เห็น เหมือนพวกเฮียเขาลงไว้ว่ามันจะเป็นแบบวันจันทร์มันจะเป็นวันหยุดชดเชย เขาก็แพลนกันว่าเฮ้ยเปิดสนามเช้าดีไหม วันจันทร์แต่ถ้าเขาเปิดผมก็คงไปแจมแหละครับ กะว่าไปบาสเช้าไปวิ่งรอบสนามไป warm ถ้าเกิดคนไม่มีนะก็ไป warm step หน่อยอะไรเงี้ย ช่วงนี้จริงๆวิ่งได้เยอะขึ้นมากเลยครับ เลยแบบไปเล่นบาสไปแข่งบาสไปอะไรได้เยอะขึ้นไง แข้งขามันดีขึ้นเริ่มกระโดดได้เริ่มอะไรแบบที่มันไม่เจ็บขาแล้วข้ออะไรมันดีขึ้น ดีขึ้นเยอะเลยแหละ รู้สึกรักสุขภาพตัวเองอย่าง <laughs> ก็เพลินๆไปวันๆ <laughs> เฮฮาครับ ดุยดุยฮะ นี่แหละ ผมมันพวกสายบันเทิงอ่ะไม่ได้จริงจังอะไรมากนะ ช่วงนี้เลยกลายเป็นต้องมา ซ้อมหน่อย เดี๋ยวนั่งยาว เลือกเอาสองอย่าง เลือกนั่งดิ ซ้อมทำไมเยอะแยะเสียเวลานะนั่งเลยกินเลยดีกว่า <laughs> นี่แหละฮะระหว่างรอทุกคนเลิกเล่น วันนี้มันเล่นกันจนแบบนาทีสุดท้ายเลยอ่ะ คือจบเกมนี้แล้วพวกน้องๆก็ยังเล่นกันต่อนะแต่ผมก็คือพอแล้วถอดรองเท้าพอแล้วเพราะว่าเล่นเยอะแล้วครับวันนี้เฉลี่ยจริงๆผมเล่นไปประมาณ5เกมได้นะ5เกมได้เพราะว่า ช่วงแรกๆมันไม่มีคนไงลงกันทีๆรัวๆเลยจ้า มาแบบไม่ต้องวอร์มใส่ไปเลย เต็มถัง <laughs> อ๋อวันนี้มีตัวละครลับโผล่มาด้วยครับน้องเบอร์จากโฟโต้บียินดีต้อนรับนะจ๊ะ Welcome to the gang ฮะ นี่ แล้วสลับเล่นกันนะ มันก็บอกว่ามาทีหลังแต่มันก็ได้เล่นเยอะอยู่ก็โอเค เฮฮากันไป ซึ่งน้องเบอร์บอกว่าวันนี้จะขอร่วมวงร่วมงานด้วย ก็เลยตามมาอย่างนี้แหละครับ บรรยากาศคร่าวๆของวันนี้ก็จะประมาณนี้แหละ สลับไปเรื่อยๆสลับไปเรื่อยๆแล้วก็เรื่อยๆเหมือนเดิม <laughs> เหมือนทุกเสาร์ที่ผ่านมา จริงๆผมถ่ายอะไรไม่ค่อยเยอะนะ แล้วก็ อยากจะให้เห็นบรรยากาศสนามบาสเยอะๆก็เลยเอา นี่แหละช่วงมักง่ายเอาคลิปพี่วิทย์มาลงง่ายสุดแล้ว <laughs> ตามนี้แหละครับเครดิตพี่วิทย์ด้วยว่าแล้วออกมาแล้วจ้าขี้เกียจรอแล้วจะโม้ไปตั้งโต๊ะก่อนแล้วครับ ช่วงนี้ฝนมันยังไม่ลงนะ เลยรีบออกมาเลย หากับข้าวกันสิจ้านี่ แล้วก็ แวบไปเลยครับอุดมเจริญผล ตั้งโต๊ะเปิดมีด <laughs> cheat day ของเรากลับมาแล้วฮะ พอตั้งโต๊ะได้สักพักฝนลงปล่อยๆเลยต้องย้ายไปอยู่หน้าร้าน ตามนั้นแหละครับคืนนี้ของผมขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามกันด้วยนะครับกินเสร็จกลับบ้านฝันดี Good night.